เอาแล้วนะ หลังจากที่มีคนขอให้อะไรนะกูลืมแล้ว <laughs> หลังจากที่มีคนขอให้มาบอกไอถุย หลังจากที่ มีไอเรารีวิวเกมนี้ไปแล้วผลตอบรับมันดีมาก ก็ขอบคุณมากนะครับ เราได้ทำการอีกรอบ เพราะว่ามีคนเขาร้องขอให้หา accessory หน่อยเนาะก็ accessory ที่เราใส่มันสามารถใส่ได้ 3 ชิ้นเนาะซึ่งกว่าจะใส่ได้นี่แม่งยากลำบากมากเลยไอ้เหี้ย ก็จะมีไอ้พวกบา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  ไอ้เหี้ย โอเค มันก็จะมีพวก banana ดาวอะไรพวกนี้จิตโต้คาตานะ ocean spear เลยบลาบลา black cap white cap ก็เราจะมาเริ่มตั้งแต่อันแรกเนาะโอเค ไปดูกันเลย โอเค เริ่มมาอย่างแรกเนาะก็มา spawn ก่อนเลยก็ เริ่มมาเกิดมาจะอยู่แถวนี้เนาะก็จะมี Straw Hat Seller ราคาอยู่ที่ 1,000 เนาะ ก็ไอ้เจ้านี่มันจะบวกเลือดเนาะไม่แน่ใจบวก damage หรือเปล่าแต่บวกเลือดนิดเดียว ใช่มันบวกเลือดนิดเดียว <laughs> มันบวกเลือดนิดเดียว ฉะนั้นเราจะข้ามไปเลยละกันเนาะโอเค ตัวต่อไปมันจะอยู่ด้านบน ปิ้ว ตัวนี้นั้นจะบวก Marine Hat มันจะบวกเหมือนกันเลย คล้ายๆกันเลย คล้ายๆกับไอ้นั่นอะไอ้ Pirate Hat อะคล้ายๆกันเลย แล้วก็จะมีตรงนี้ อันนี้ไม่แน่ใจมันจะเป็น accessory หรือดาบเนาะ เป็นDragon Armor อันนี้มันจะเหมือน accessory แต่ก็ไม่ใช่ accessory อะมันต้องมีค่าหัว100,000เนาะเออนับถูกแล้ว100,000ซึ่งเราค่าหัว100มึงอย่าหวังว่ากูจะได้ <laughs> อย่าหวังว่ากูจะได้นะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นดาบ จะมีดาบคาตานะ ดาบคาตานะมึงรู้ก็อยู่แล้วฉลาดก็อยู่แล้วเนาะ บอกที่ซื้อทุกอย่างเลยกูมา อันนี้ที่ซื้อบทปีศาจรู้ก็อยู่แล้วฉลาดก็อยู่แล้ว เออ <laughs> ฉลาดก็อยู่แล้วพวกนี้ โอเค แถวนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้ว เราจะตัดไปต่อเลย มาเกาะที่สองเนาะ ก็เกาะนี้จะเป็นที่ขายดาบซะส่วนใหญ่มีบีเซนโต ราคาอยู่ที่ตอนนั้นก็บอกไปแล้ว750,000อันนี้1,250,000 1,250,000โอเค แล้วมังกี้ไม่ต้องไปสนที่อะไรมันมาก ไม่ต้องไปสนใจมันเนาะ โอเค เราไปที่ตัว บอสไปเลยเนาะ บอส อันนี้ไม่แน่ใจว่ามัน drop จากบอส โอ้ยอย่าตบกูนะ <laughs> อย่าตบกู กูเวลน้อยอยู่อะไรประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้านี่มัน drop จากบอสหรือ drop จากมอนเนาะ มันจะเป็น banana sword เนาะ เออ banana sword มันจะ drop จากบอสหรือมอนไม่รู้อะที่รู้แม่ง drop ไปแหละ แล้วก็มีจิตโต้ด้วยเนาะ drop จากบอสอะไรกูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มีจิตโต้ เออ drop จากบอสอะไรก็ไม่รู้ อยู่แถวไม่เกาะแรกก็เกาะนี้แหละไอ้เหี้ยกูตบอีกแค่2เกาะตอนนั้นเนาะ แล้วก็มีจิตโต้ drop เลย Black Cap เหมือนน่าจะ drop จากไอเนี่ยไอลิงน้อยลิงน้อยคอยรักเนาะ เออ Black Cap เพราะเราตบไอตัวเหี้ยนี่แล้วแม่งก็ได้ Black Cap มาเลยเนาะ โอเค ต่อมันน่าจะมีแค่นี้แหละเกาะนี้เนาะ เดี๋ยวกูไม่เคยตบไอลิงอ่ะ ไอลิงตรงเนี้ย ไม่เคยตบเดี๋ยวดูก่อนว่ามันตบไปได้อะไรเปล่า ต้องเช็คไงต้องเช็คเดี๋ยวคลาดเคลื่อนคลาดเคลื่อน พี่ลิงขอ meteor ยัดหน้าพวกมึงสักทีหนึ่งตุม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 ไม่โดนเฮียอะไรเลย เออ thank you มากพี่ลิง โอเคได้อะไรไหมพวกมึงอ่ะ ไม่ได้เนาะโอเค thank you มากขอบใจที่เป็นหนูทดลองให้ โอเคเราไปเกาะต่อไปกันเลยโอเคเรามาถึงเกาะต่อไปแล้วเนาะเกาะนี้เป็นเกาะที่สวัสดีครับ มีแขกมาเยี่ยม <laughs> มีแขกมาเยี่ยมเฉยเลยเกาะนี้เป็นเกาะที่จะ drop ไว้ไอ้ผ้าคลุมขาวเนาะไม่แน่ใจจะตบไม่แน่ใจว่าตบจากบอสหรือตบจากมอนเนาะแต่ว่าแม่งก็ไม่ค่อยโหดเหมือนไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เนาะไอ้พวกนี้กูเก่งแล้วอะไรประมาณนี้ <laughs> กูเก่งแล้วไอ้พวกนี้แม่งไม่คณามือกูหรอกต่อยปิ้ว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 ต่อยนี่แน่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 แตกยังวะบินเฉยๆเอาไปไหนวะปิ้ว เอาดาบพิทักษ์โลกเอาไม่โดนแม่แตกไปซะที เนาะมันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่เนาะก็จะได้ผ้าคลุมหนวดขาวมามันน่าจะหนวดขาวแหละแล้วก็สวัสดีครับพี่ สวัสดีพี่สวัสดีครับโอ้มีกระบองเอเนลด้วยมึงอะ <laughs> มีกระบองเอเนลเหรอไม่มีว่ะเศร้าว่ะ เนาะกระบองเอเนลก็น่าจะรู้อยู่ว่าเอาจากไหนเนาะกูจำได้อยู่ สวัสดีพี่ไอพี่ทิ้งอะไรอะพี่โอ้ยโอ้ยเฮียเฮียพี่ทิ้งหนูเหรอพี่อ้าวหนู พี่ทำหนูเอ้ยเดี๋ยวแต่มันคือแมวเหรอ มันเป็นผลแมว <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแป๊บแป๊บไอ้เดี๋ยวแล้วอนิเมะนอน <laughs> นั้นไม่ <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแดกท้ายคลิปเดี๋ยวกูแดกท้ายคลิปกูเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนนะ ถ้าไม่มีผลบินเดี๋ยวกูรีวิวของพวกนี้ไม่ได้ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนมาเดี๋ยวไปเกาะต่อไปกันเลยเนาะโอเคนะ OC ไปกันเกาะต่อไปกันเลย มาถึงเกาะต่อไปแล้วเกาะนี้เป็นเกาะสกายเปียเนาะเวลเท่าไหร่มันก็ขึ้นมาได้เพราะแม่งไม่มีดับเอไม่มีบอกนะว่าต้องเวลเท่าไหร่ เกาะนี้ก็จะมี Iron Armor Seller ขายราคาตอนนั้นเท่าไหร่วะกูลืมดู 30,000เราไม่ซื้อหรอก <laughs> มีโพ Seller อันนี้น่าสนใจแต่ไม่มีตังไง แล้วก็มีโพ V2 ที่ต้องกินผลสายฟ้าเข้าไปก่อนนะราคา 100,000 Light Drum Seller ก็น่าจะต้อง30,000 Light Drum นี่อ๋อไอกระบองเอเนลที่มันอยู่ด้านหลังไอเมื่อกี้ใช่ไหมใช่ใช่ โอเคส่วนตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากโอเคมายัดกับบอสเลยบอสมันจะ drop ไอสิ่งที่มีชื่อว่า อยู่ไหนวะ หาไม่เจอแป๊บแป๊บแป๊บ นี่โกโลซอสใช่โกโลซอส ซึ่งโกโลซอสมันก็มีอยู่แค่ skill เดียวมันก็คือ skill ปิ้วไปนั่นแหละ โอเคตรงนี้กูก็ฟาร์มอยู่ด้วยเนาะเป็นที่ฟาร์มสำหรับกูโดยเฉพาะมั้ง เนื่องจากมีเซิร์ฟวีเขาฟรีเนาะเราเลยรู้สึกสบายแต่กับการฟาร์มเวล แล้วคนเวลตันก็จะมีเยอะมาก ปรากฏไอที่เวลตันเนี่ยกูรู้สึกลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีอะ <laughs> ทำให้แบบผู้เล่นเวลตันกันเร็วอะรู้สึกลางสังหรณ์มันไม่ค่อยดี <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ด้านบนก็น่าจะหมดแล้วเนาะไม่มีอะไรแล้ว มีที่ขายพวกนี้ accessory armor แล้วก็บอสดอบดาบเนาะโอเค ไปที่สุดท้ายกันเลยเนาะที่สุดท้ายนี่ต้องไปยากนิดนึง โอเค ที่สุดท้ายที่เราจะไปนั่นก็คือตรงนู้นเนาะโอ้ยเสียงเริ่มแหบแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้แดกน้ำไอ้เหี้ย <coughs> ทำเสียงเท่ไว้เอาไม่ใช่ <laughs> อ๋อมาเสียงหล่อเท่กลับมาเหมือนเดิมโอเคแล้วก่อนเราไปเราจะกินผลแมวก่อนเนาะง่ำ เงียบเงียบเงียบ โอเค กินผลแมวเสร็จแล้วพร้อมสู้ ผลแมวมีบาเรสกับโล แมวคำราม แมวคำราม แต่เมื่อก่อนมีแบบไอ้กายร่างเป็นแมว <laughs> กายร่างเป็นแมวนี่กูชอบมากเลยตอนกายร่างเป็นแมว โอเคป้าขับเรือ ไอ้บอสตัวนี้จะได้ตังค์อยู่ที่ 80,000 แล้วก็จะมีโอกาส drop Sea Beast Hat แล้วก็ไอ้ Sea Beast Armor เป็น Armor ที่อึดอยู่นะ ใช้คำว่าอึดใช้ได้นะ ซึ่งกูไม่รู้ว่าผลแมวนั้นจะมี damage กับมันมากแค่ไหนกันเชียว มาถึงแล้ว ชะลอความเร็ว ชะลอความเร็ว กรุณากินไก่ให้หมดจาน <laughs> ไม่ใช่ โอเคคำรามไปอย่างแรกเลย ปึ้ง หมัดรัว หมัดแมว หมัดแมว เอาหมัดแมวไปกิน เอาหมัดแมวไปเด็ก เอาหมัดแมวไปเด็ก เออ เป็นไง หมัดแมว หมัดแมว เข้าเปล่าวะ เข้าแหละ เฮ้ย เข้าเยอะ เข้าเยอะ คำราม คำราม คำรามยัดหน้าไป หมัดแมวไปเด็ก หมัดแมว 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 หมัดแมวไปเด็ก นี่เน่ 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 ไอ้เหี้ยตกน้ำ ตกน้ำ ตกน้ำ เอา คำรามอีกหนึ่งที คำราม อุ้ย คำรามแม่ง damage แรงนะเอ้ย หมัดแมว หมัดแมว <laughs> เอาหมัดแมวสู้ๆ ปั๊บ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 เป็นไง หมัดแมวมึงกลัวสิ กลัวเลยดิ โอ้ย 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 เหี้ย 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 คำรามไปหนึ่งที ไอ้เหี้ยมังกรน่าจะสบายนะ ไอ้เหี้ยแม่งบินอย่าง โอ้ย แล้วกู้ไป ผลักให้มันไปไกลทำไมวะเนี่ย คำรามแล้วก็หมัดแมว หมัดแมว หมัดเมา แล้วก็ คำรามไปหนึ่งที โอ้ย จะแตกแล้วเพื่อน <laughs> เรือ กูขอพักก่อน เอ้ย ไม่ใช่ว่ากูกลัวนะเว้ย กู เดี๋ยวนะ เรือขับเลย ปั๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ แน่ กูว่าแล้ว ถอยหลังหน่อย ถอยหลังหน่อยครับ ตีด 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 โอเค แม่งครึ่งรอดละ เรือกูก็ครึ่งรอดเหมือนกัน มา อีกสักนัดมา มา เปิดคำราม แล้วก็ โอ้ย มัดเมา มัดเมา กูแตก <laughs> มัดเมา มัดเมา มึงอย่าจมน้ำนาน มัดเมา จังหวะนี้ มัดเมา จังหวะนี้ เอา หมัดแมว แมวขู่ แมวข่วน มึงจากมาแมวข่วน เนี่ย โดนข่วนยันไส้ทะลักไปดิ <laughs> นี่เน่ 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 ควรกูควรกูควรกูบอกแล้วกูควรไอ้เหี้ยกูเป็นไก่กูจิกสิเออเออเออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเออเออจังหวะนี้จังหวะนี้เอาไงจังหวะนี้ ไม่กูเหนื่อยแทนโอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าตกอย่าตกอย่าตกเอ๊ะ แอนแอนขึ้นขึ้นขึ้นไปสิขึ้นขึ้น แมวเอ้ยแมวเมียว เออเออเออ อาอาอาวันนี้ไปเถอะเอ๊ะกูจะตายเอาจะตายแล้วมันเอ้ยจะตายแล้วจะตายเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะตายของจริงจะตายของจริงเด ได้ไหมไม่เออไปสบาย เลือดมึงเหลือกระจิ๋วเดียวเนี่ยนะ <laughs> ไม่กูไม่ยอมกูจะไปต่อยกสอง มายกที่สองถึงแล้วเปิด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 จังหวะนี้เปิดคราวนี้หมัดแมวกูโหชนะมึงแน่ๆโอ้ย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  เออเข้าไปเด้เข้าไปเออไม่เข้าไปไม่ถึงตัวเออเออเออได้ละใกล้ละใกล้ใกล้ตายใกล้ใกล้ใกล้ไม่หายใจแล้วกู <laughs> เออเออเออเอาไปดิเอาดิเอาดิเออข่วนข่วนข่วนเล็บคบไปเล็บคบข่วนเออนี่เป็นไงโอ้โหแค่เกาตีนมันเราก็ฆ่ามันได้เป็นไง มึงเกิดเร็วไปละ <laughs> มึงเกิดเร็วไปละ เร็วจังวะเพื่อน ยังไม่ทันได้ up stack เลยมึงเกิดแล้วเหรอเนี่ย เออกูขอ up stack ผลก่อนเอาจริงเขาบอกว่าถ้าแบบสมมตินะถ้าแบบใช้ผลปีศาจใช่ไหมแบบเน้นผลปีศาจเขาบอกให้เน้นยัดสมมติเออเนี่ยยัด เรามีเท่าไหร่200ใช่ไหมที่เหลือเขาบอกให้ยัดไอเนี่ยยัดผลปีศาจหมดเลยเออถ้าแบบมึงเล่นสายผลปีศาจมึงยัดผลปีศาจให้หมดเลยไอ้เหี้ยอย่ากลัว เป็นไงแต่กูอยากคนละครึ่งไง <laughs> คนละครึ่งกับดาบเอ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยฟันฉุบแตกเลย ตอนนี้ได้ตัวเท่าไหร่ละเอ้ยเมื่อกี้ได้เท่าไหร่เดี๋ยวนะ stack ใช่ไหม 50,000เหรอ ซื้อไอ้กระบี่กระบองได้แล้วแต่กูบินไม่ได้แค่นั้นแหละ ฟึบไปหนึ่งทีโอ้โห damage เท่าไหร่วะนั่นน่ะ แป๊บกูขอเช็ค damage อีกที ฮึดชึบไปหนึ่งที1,500โอ้โหไม่อยากจะโม้1,500 1,000 1,005นะไม่ใช่1500ไอ้เหี้ย เศร้าอ่ะ คำรามเท่าไหร่คำราม คำเหมียวคำเหมียว1,500เหมือนไม่แตกต่างกันเลย <laughs> คำรามแบบคนอื่นแม่งวากนะกูคำเหมียว <laughs> คำเหมียวจะปุด โอเคคงไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะก็เกมก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน XD ขามุ้ย